ได้ไหม ได้ไหม
โอ้ย เยอะแยะเลยเนี่ย
นี่นะครับ ไหน ได้เยอะไหม
ดู ดู ดู
โอ้โห ได้เยอะกว่าเขาครับคนนี้ ยายศรีสุดยอดครับ
เหรอ เออ เหรอ
ขนาดครึ่งชั่วโมงนะครับเนี่ย
เออ ครึ่ง
ไหน อุ้ย จิ้งหรีดดำครับ ไข่เต็มท้องครับตัวนี้ โอ้ย โอ้ย จะได้ไหมครับ โอ้ หาย <laughs> ได้ครับ ได้อยู่ครับ
ได้แล้ว ได้แล้ว
เอาไปทำอะไรกินยาย
เอาไปผัดกะเพรา
ผัดกะเพราจิ้งหรีด
ใช่
โอ้โห เมนูแปลกอีกแล้วครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พามาหาวัตถุดิบเด็ดอีกแล้วนะครับผม อยู่ในป่ามันครับวันนี้ มาตามหาวัตถุดิบเด็ดครับผม อากาศร้อนครับช่วงนี้ ข่าวบอกว่าพายุจะเข้า แต่อยู่บ้านผมไม่มีตกเลยครับ ร้อนมากครับตอนนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะไปหาอะไรกันครับวันนี้ ยายสารกับพรรคพวกไปก่อนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูยายสารกันครับผม ไปครับ เจอยายสารแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่ายายสารจะได้ไหม นู่นครับ ยายสารอยู่นู่นครับ ไม่รู้ว่าจะมองเห็นกันหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับผม เห็นไหมยาย ได้ไหม ได้ไหม <laughs> ถึงได้คนละสี่ห้าตัวครับ ไหนล่ะยาย เนี่ย นี่มันอยู่ข้างบนแล้วนี่
มันก็เก่งไป
<laughs> เดี๋ยวค่อยดูกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเซียนกันครับ เซียนเขาออกมาก่อน ดูว่าเขาจะได้กันไหมครับ ไหนดูหน่อย
ดับเนาะ
นี่นะครับ สิ่งที่เราตามหาคือสิ่งนี้นะครับ
2 นาที
2 นาที โอ้โห สุดยอดมากครับ ขนาดแค่ 2 นาทีนะครับเนี่ย เดี๋ยวตามกันต่อนะครับผม
ถ้าชั่วโมงหนึ่งจะขนาดไหน นี่สิบเอ็ดมาตามกรอย
นาน ได้อีกแล้วครับ ได้อีกแล้ว เห็นไหมครับ แอบเห็นไหมครับ นี่ เราเอาไปให้ยายสารกันครับ ยายสารบนแล้วครับบอกให้ช่วยจับช่วยหาครับ มัวได้ถ่ายอยู่นั่นแหละเขาบอก อ๋อนี่เอาไป
ได้หนึ่ง
เจอแล้วครับเจอแล้วครับ
ได้หนึ่งดีกว่าไม่ได้สักตัว
เรียบร้อยครับนี่ <laughs> เอาไม้มาทำไมยาย
จับเดินช่วยเพื่อนนะ ต้องเอาไม้มาไปยุง
เอาไม้มาค้ำเดินครับ
ถ้าไม่เอาไม้มาเดินไม่ไหว
ยายสารสู้มากขนาดว่าปวดขานะครับยังสู้มาอีก ใจรักจริงๆครับ เดี๋ยวหาไปเรื่อยๆนะครับผม เจองูครับท่านผู้ชม นี่นะครับ งูอะไรไม่รู้ครับ นี่ครับผม ไปแล้วครับไปแล้วอย่าไปยุ่งกับเขาเลยปล่อยเขาไปครับ หาจับจิ้งหรีดดีกว่าครับผม มันไม่ค่อยมีอะยายแถวนี้ ไปไกลๆดีไหม ไม่ค่อยออกครับวันนี้อากาศอบอ้าวแต่ไม่ค่อยมีตัว ปกติจะเห็นเยอะกว่านี้นะครับสงสัยจิ้งหรีดจะอายกล้องครับวันนี้ถือโทรศัพท์มาถ่าย รอดูดึกๆนะครับ เดี๋ยวค่อยดูผลงานกันอีกทีครับ นี่ครับผม2 แต้มครับ เนี่ยครับเราพายายสารครับผม แตกแล้วครับ ไข่เต็มท้องเลยครับตัวนี้ เอายาย นั่นปีนขึ้นอีกแล้วนี่
จับรวงผม
<laughs> นี่ครับนี่ครับเจอแล้วครับ ดูกันชัดๆนะครับ นี่ ไข่เต็มท้องครับตัวนี้ เอายาย เดี๋ยวเรามาดูผลงานของคนที่เข้ามาก่อนกันนะครับ ดูว่าเขาจะได้กันเยอะไหม อันนี้ใครเอ่ย โอ้ยายเทียน ได้ไหมครับ
ต้นอ้อยเป็นบะเลย
ได้ไหมได้ไหม
โอ้ยเยอะแยะเลยเนี่ย
นี่นะครับ มาถึงชั่วโมงยังนี่
เออยังครึ่งชั่วโมงแล้ว
โอ้โหครึ่งชั่วโมงยังขนาดนี้
ถ้า4 ชั่วโมงอะ
สุดๆครับ
ถ้า4 ชั่วโมงจะขนาดไหน
<laughs> โอเคครับขอบคุณมากครับ
จ้า
เดี๋ยวไปดูของยายสีครับ ดูนะครับยายสีนี่เซียนนะครับ
ยายซีไม่ใช่เซียนยายซีมาตามมืดแล้ว
ไหนได้เยอะไหม
ดู
โอ้โหได้เยอะกว่าเขาครับคนนี้
เออ
ยายสีสุดยอดครับ
เหรอเออเหรอ
ขนาดครึ่งชั่วโมงนะครับเนี่ย
เออครึ่งชั่วโมงมาพบกัน โอ้มาถ่ายรูปจบอันนี้เลย
<laughs> ถ่ายคลิปลงช่อง
เออ ยายซีได้เยอะกว่าเพื่อนเหรอ
ยายสีเป็นแชมป์อยู่ครับตอนนี้
เหรอ
เนี่ยครับดูเทคนิคนะครับ เอาไม้เขี่ยเอาครับผม
คนเรียน
ไม่งั้นหามันไม่เจอครับได้อีกแล้ว
ยายซีตีอย่างนี้แหละ
เทคนิคพิเศษครับ
เออ ได้แล้ว
น่าเห็นไหมได้อีกแล้วครับ ได้เรื่อยๆอยู่ครับ
ตีให้มันออกมา
มันรกครับต้องเอาไม้ตีให้มันกระโดดออกมาแล้วค่อยจับเอาครับ
เออใช่
ได้อีกแล้วครับ ยายสีสุดยอดจริงๆ นั่นโอ้โห2ตัวติดครับ
เอ้ยเข้าไปน้องสนาวสุดนาว เราก็คีบไอ้แรกก็คีบไอ้ที่หลังนี้
<laughs>
สู้เขา ไอ้ที่อาจารย์ខ្លួនឯងទៅហើយ
อันนี้ยายเทียนนะครับ
ยายเทียนให้ยายนีดูเหรอ
<laughs> เนี่ยนะครับเทคนิค
เทคนิคการหาจิ้งหรีด
<laughs>
เทคนิคการหาจิ้งหรีดต้องทำอย่างนี้เพราะว่ามองไม่เห็นต้องทำให้มันกระโดด
<laughs> ทำตามได้นะครับผม
ถ้าตรงไหนมันรังไม่เยอะมันไม่ออกก็ต้องตี
ตีจนกว่ามันจะออกใช่ไหม
ตีจนกว่ามันจะออก
นี่ไงนี่ไงเอาไหม
ไหน นี่ออกมาแล้ว
รุ่นนี้เอาไหมนี่
นี่ออกมาแล้วนี่
ไหน
นี่ไง
อุ้ยจิ้งหรีดดำครับไข่เต็มท้องครับตัวนี้
เออ เออ
โอ๊ยโอ๊ยจะได้ไหมครับโอ้หาย <laughs> ได้ครับได้อยู่ครับ
ได้แล้วได้แล้ว
<laughs>
เห็นไหมต้องตีให้มันกระโดด
ได้อีกแล้วครับได้อีกแล้ว
ได้เห็นไหม ถ้ามันไม่กระโดดก็มองไม่เห็นจริงนะ
แถวนี้เยอะกว่าตรงที่ยายสารอยู่นะครับ แถวยายสารอยู่ไม่ค่อยมี
ไหนยายซานอยู่ตรงไหน
นู้นทางนู้นยายไปทางนี้ มาทางนี้ยาย นี่ครับ นี่เสร็จผมอีกหนึ่ง โอ้ยไม่ได้ครับ ไวมากครับ ตอนนี้ก็2 ทุ่มแล้วนะครับผม หากันไปเรื่อยๆครับ เราจะหาจนถึง4 ทุ่มครับ หลังจาก4 ทุ่มแล้วอากาศเริ่มเย็นครับ จิ้งหรีดจะไม่ค่อยออกครับผม เดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับว่าตอนนั้นเราจะได้กันเยอะไหมติดตามกันนะครับผม สู้ครับ ได้ยินเสียงเขาไหมครับ นี่ครับเจอตัวเขาแล้ว ตัวนิดเดียวเสียงดังมากเลยครับ อุ้ยไม่ได้ครับ โอ้ตัวที่ร้องตัวนี้ครับผม อ้าวเข้ารูเรียบร้อยครับ นี่ครับ เอ้ย โอ้โหกระโดดไวมากครับ เรียบร้อยครับผม นี่ไข่เต็มท้องครับ เอายายได้หนึ่งตัว นี่เอาไปหนึ่งตัว
3 ឆ្នាំ 3ឆ្នាំបានមួយគីឡូ
ชั่วโมงละตัว นี่ครับจิ้งหรีดดำครับ ดูนะครับ นี่ครับไข่เต็มท้องเลยครับแบบนี้ นี่ครับดูชัดๆนะครับ กล้องไม่โฟกัสเลย นี่นะครับ แบบนี้ไข่เต็มท้องครับ อร่อยมากครับ สุดยอดครับสุดยอด
ថាមកលេ
ดูครับ ส่วนใหญ่จะมีแต่ตัวเล็กๆครับนะ ไม่เอาครับผมปล่อยไว้ให้เขาโตครับ นี่ครับมีตัวเล็กๆครับ นี่จิ้งหรีดดำครับ นี่เรียบร้อยครับผม ไข่เต็มท้องครับสุดยอดครับ
แล้วเยอะแล้วนี่
ยายเทียนบอกว่าได้เยอะแล้วนะครับ
ดู ดู
โอ้โห
เห็นไหม เห็นไหม เพิ่งจะ 2 ทุ่มได้ขนาดนี้ ถ้า 4 ทุ่มมันจะขนาดไหน
โอ้โห ไม่คุยเลยครับ ยายเทียนไม่คุยเลยครับ ไม่ค่อยจะโม้เลยนะครับผม เดี๋ยวไปดูของยายศรีกันนะครับผม ว่าเขาไปถึงไหนกันแล้ว <laughs> ไปตามติดแชมป์ของเราครับผม ไปนะครับ เป็นไงยายศรีทางนี้ <laughs> แชมป์เราอยู่นู่นครับ เดี๋ยวดูของยายจรีบก่อน
แชมป์จะล้มแล้ว
<laughs> แชมป์ขาอ่อนแล้วเหรอ ตอนนี้ของยายจรีบครับ โอ้โห
รองแชมป์ครับ
สุดยอด สุดยอด
รองแชมป์
รองแชมป์ครับคนนี้ เดี๋ยวไปดูของแชมป์กันต่อครับ ขาอ่อนแล้วบ่ยายศรี <laughs> ไหน ไหน ไหน
ไม่เห็น
โอ้โห แชมป์ก็ยังเป็นแชมป์นะครับ
ครับบอก
<laughs>
ยายศรีนี่ปวดเอวมาก
เกือบครึ่งโลแล้วครับเนี่ย สุดยอดครับ สุดยอดครับยายศรี ขนาดขาไม่ดีนะครับ ยังได้ขนาดนี้ ถ้าสมัยสาวๆ นี่โห ไม่อยากพูดถึงเลยครับ <laughs> เฮ้ย จิ้งหรีดดำครับ จิ้งหรีดดำ นี่ครับผม นี่เรียบร้อยครับ อื้อหือ ไข่เน้นๆ ครับตัวนี้ ดูนะครับ อื้อหือ สุดยอดมากครับ อุ้ย ไวมากครับ นี่ตัวดำครับ นี่ เรียบร้อย นี่ ไข่ไข่อีกแล้ว นี่นะครับผม เต็มกำมือครับ เอาไปให้ยายสารก่อนครับ
ไอ้เนี่ย ไปเทียน
สามตัวติดเลยครับ เอายาย จิ้งหรีดดำ นั่นไปแล้ว ยายทำแบบนี้มันใส่ยาก ไวมากครับ ตอนนี้ก็ 3 ทุ่มกว่าแล้วนะครับผม
ใช่
เดี๋ยวมาดูผลงานทุกคนกันนะครับ โอ้โห
ยายสีได้เยอะไหมยายสียายสาได้เยอะไหม
ยายสี
ยายสาได้เยอะไหม
ยายสารยังไม่ได้เปิดดูเลย
อ๋อเหรอ
โอ้โห สุดยอดครับยายสี นี่ของยายตรีบโอ้สูสีกันครับ
อืม เออสูสีกันแต่ยายคลิปใหญ่ๆเนาะ
มีตัวไข่ไข่
มีแต่ไข่ไข่ดำๆเลยครับ
อืม อืม
มีแต่ตัวเมีย
สุดยอดครับผม
อืม
เดี๋ยวไปดูของยายเทียนกันนะครับซุ่มอยู่คนเดียวครับอยู่นู่นครับ นะครับ ยายเทียนอยู่ตรงนี้คนเดียวครับผม ซุ่มครับซุ่มครับยายเทียนไหนดูหน่อย
เยอะตัวนะ
โอ้โห อุ้ยไม่ธรรมดาครับ
เออมีตัวสำรำด้วยนี่เห็นไหม
โอ้โหได้พอๆกับยายสีเลยครับ สุดยอดครับเอาไปทำอะไรกินยาย
เอาไปผัดกะเพรา
ผัดกะเพราจิ้งหรีดโอ้โหเมนูแปลกแล้วครับ
ใช่ อืมผัดกะเพราอร่อยมาก
โอเคครับผม เดี๋ยวตามไปดูของยายสารกันนะครับ
ยายสารไปแล้วไม่ใช่เหรอ
แอบกลับบ้านก่อนแล้วครับยายสาร เดี๋ยวค่อยไปดูที่บ้านนะครับของยายสาร ไปครับกลับบ้านครับ 3 ทุ่มกว่าแล้ว ไปไปไปกลับบ้านกลับบ้าน ถึงบ้านแล้วครับ ยายสารอยู่นี่ครับผม เดี๋ยวมาดูผลงานยายสารกันนะครับไหนยายได้เยอะไหม
ได้น้อย
นี่ยายสารครับ
ได้เยอะเลย
ได้น้อยกว่าเขาครับ ไปทีหลังเขาครับแต่ว่ากลับก่อนเขาเจ็บขาสู้ไม่ไหวครับ ทุ่มกว่าๆถึงประมาณ 3 ทุ่มครับของยายสารโอ้โห ถือว่าได้อยู่ครับผม ยายทำอะไรกินยาย
แกงกิน
ยายบอกว่าจะแกงนะครับผมโอ้
แกงใส่เผือก
เขาเรียกอะไรครับเนี่ยกบอะไรไม่รู้ครับเขียดหรือว่าอะไร ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าเขียดอะไรนะครับ มีอึ่งด้วยครับผม สุดยอดครับสุดยอด เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับค่อยดูว่ายายสารเขาจะแกงยังไงนะครับผม ติดตามพรุ่งนี้ครับผม